ยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> อ้าวเรียบร้อยได้แล้วครับ โอเคครับสวัสดีครับ ไม่ วันนี้เจ๊ใหญ่ประคุมเองเลย กับเท่าแก่ใหญ่ครับมาดูรถเองเลยเนี่ย เสร็จแล้วครับหนึ่งชั้น ชั้นที่สองก็กำลังจะทำ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันเมื่อกี้ว่ามันได้แล้วนะ
เชื่อมไปแล้วมันดึง
โอ้โหไปคนละเรื่องเลยว่ะ มันคือโค้งแรงเหรอวะ โอ้โหเชื่อมแล้วไม่ลงแล้วครับทีนี้ ตอนแรกว่าพอดีแล้วนะใกล้เคียงแล้วอ่ะ อันนี้จะใส่อะไรตัวนี้สปอตไลท์บอก ปัตตานีบอกตัวนี้ ตัวนี้ใส่สปอตไลท์ โอ้โห เกินครับเกินแบบ <laughs> แบบแบบตัวนี้ ตายหาเลย เกิน เชื่อมไปมันดึงจนเกิน ดูอะ โอ้โห เชื่อมยังไงให้มันเกินเนี่ย <laughs> ดูอะ นี่ไกลเลย สงสัยเราต้องผ่าว่ะต้องผ่าเป็นช่วงช่วงเว้นสักสองอันผ่าหนึ่ง นี่ <laughs> วันนี้น่าจะได้เด็กเข้าหลังเอ้ยคันหน้าผากชั้นเดียวครับ ไปไหม <laughs> นั่นเปียะไม่มีไม่มีงอสงสัยต้องเจียออกคืนอ่ะ งานงอก โค้งเป็นคันธนูเลยโค้งแรงเกิน ตอนแรกว่าไม่โค้งเท่าไหร่นะ เอา เดี๋ยวดูคันนี้ครับ รถหล่อเสียวี ว่าจะเอาไปลองไม่ได้ลองเลยครับ พอดี ช่างอย่าไปตื่นมา เฮ้ย มาเดินไฟครับ ศอกหนึ่งเลยครับบังฝุ่นใหญ่มาก โหดโหดเลยถ้าเข้าซอยนี้น่าจะยากอยู่ โอ้ช่างติ หักแปะ เข้าซอยน่าจะยากครับ กว้างใหญ่ ภายใน วี พี นะครับคันนี้ ช่างก็กำลังทำ เดินไฟเดินอะไรอยู่ <coughs> หอนจัดครับวันนี้สองหกศูนย์ของเซวีนะ คันนี้เป็น หก เอช เค แต่มันเป็นสองหกศูนย์ครับ วัยรุ่นสองหกครับคันนี้ โอ้โหฝุ่นอย่างโหด เชะ แค่นี้ทำกระบะจากอู่โชคนะครับ ต่อดำมาจากอู่โชคพร้อมทำสีมานะครับก็ วันนี้ก็ใส่อะไรแต่ง ครอบล้อไปท่อแฝดสี่พร้อมท่อหอนรีแมปให้เรียบร้อยนะครับออดถอย แบตเตอรี่ ฝุ่นใหญ่มาก เอาน้องไข่เน่า <laughs> น้องไข่เน่า
ไข่น้ำนะไข่เน่าอ่ะ
ไข่เน่าไข่น้ำ
ไข่เน่าไข่น้ำ
ยี่บอยประเดะบอยเยอะเนาะ
มา
<laughs> เออเออ
อันนี้นอนคนละห้องเลย
เดี๋ยวขังไว้ในห้อง เรานอนข้างนอก
นู่นนู่นก็พื้นอ่ะ ละเม็ดอ่ะ
ลงหัวจะโต รถเกียร์ซารู้ว่าที่ทองมือหลัง
วางไว้บนกระดานเด็ก
รถเต็มอู่เลยครับ
เอาจากตรงโค้งนี่หรอ
ใช่ นี่ก็เป็นคนละข้างว่ะ
แล้วทำไงทีนี้เอาได้ยัง
มันเม็ดมันเม็ดหกสี่เนาะที่บอก เนาะ เองว่าตัวนี้เฉพาะวางราว หงายขึ้นดิหงายขึ้นหงายขึ้น
เมียนดังอ่ะ
เออน้องจากฝั่งนั้นมานี่อะไร
มันเม็ดสี่หกเนี่ย
ที่วัดมันไม่
ตัดออกไม่เดียว
เรื่องไหนเขาไม่ตัดไง
โอ้ช่างปอมนี่ก็วนวนเวียนเวียนอยู่แต่กับโออิชินี่แหละ <laughs>
ไม่เอาจริงๆวะ
เดี๋ยวไม่มันเข้าอกเลยเนาะ
นั่นแหละ
หนีกันไปจากนี้เอ๊ะ
เดี๋ยว ที่ร่วงอ่ะก็ได้อยู่ แล้วก็ลงมาคือลง
ที่เลย ตัดไป
โอ้เสิร์ฟถึงที่
ลงกันดิรู้ได้กี่ผมเป็นอะไรด้วย
เรียกแล้ว
เออ เรือเรือ
ไม่ได้เลยมัน
เออ อี
เสียงดังเนาะ
ดัดไม่คืนเลยครับ เราผ่าแล้วเราเชื่อมครับ ว่ามันพอดีแล้วนะเชื่อมไปเชื่อมมาโค้งเยอะกว่าเดิม
น่าจะหลับเลย
ก่อนถอดโดบก่อน
เอาอีกแล้ว
ผมซี
นี่ครับรถหล่อรถหล่อ มา เข้ารับบริการครับหลังการขาย อะไรรั่วๆซึมๆก็เปลี่ยนครับ คันนี้มาน่าจะเปลี่ยนอะไรวะ ซีลท้ายเกียร์นะครับ มีรถเฮียบด้วย รถเฮียบนี่มาทำอะไรฝาท้ายบ่ เชื่อมได้ยัง ใช้ได้แล้วเหรอ
แฟนเก่าดีสุด เดี๋ยวส่งเข้ากรุงเทพ อะไรเหรอ
บาทเลยจึงระบบของคนจึงเลยเรียกเป็นจึง
น่าจะยังไม่เสร็จนะครับวันนี้น่าจะต้อง อีกหลายวันอยู่ ก็รอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับ